ขนาดโอ่งยังลอยเลยค่ะ ที่นี่เป็นพื้นที่วัดป่าหวายนะคะอำเภอพรหมบุรีค่ะ ตำบลโรงช้างนะคะจังหวัดสิงห์บุรีค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ถูกน้ำท่วมอย่างหนักตอนนี้นะคะนี้ถนนสาย309นะคะซึ่งจะออกไปทางจังหวัดอ่างทองเนี่ยค่ะก็มีเต็นท์อพยพของทางประชาชนนะคะอยู่บนถนน เกือบตลอดแนวเช่นเดียวกันนะคะตรงโซนที่น้ำท่วมอยู่นะคะคุณผู้ชม ทีมข่าวออกมาจากพื้นที่สิงห์บุรีนะคะเรากำลังจะไปสู่จังหวัดอ่างทองค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะจะเห็นได้ชัดเจนค่ะว่ามีการตั้งเต็นท์อพยพนะคะ กันตลอดแนวนะคะเป็นระยะทางเนี่ยเรียกว่าน่าจะกว่า1 กิโลถึงเกือบ2 กิโลได้ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นอุปสรรคนะคะกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมนะคะอุปสรรคใหญ่สุด นอกเหนือจากเรื่องการต้องออกมาใช้ชีวิตอยู่บนถนนตามเต็นท์อพยพแล้วค่ะเรื่องของห้องน้ำหายากด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทางประชาชนสะท้อนกันมาค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งในจุดที่เราสำรวจตระเวนกันมาด้วยนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าสองข้างทางเนี่ยคือน้ำท่วมสูงมากนะคะทั้งระดับที่สูงกว่า1 เมตรแล้วบางจุดถ้าเข้าไปลึกๆเนี่ยค่ะก็จะท่วมเกือบ2 เมตรหรือกว่า2 เมตรในบางจุดนะคะก็ทำให้เป็นเหตุผลที่ทางประชาชนเนี่ยค่ะจำเป็นที่จะต้องมีการออกมาอยู่พื้นที่ด้านนอกกันแบบนี้นะคะ อย่างบางจุดนะคะน้ำท่วมถนนเนี่ยค่ะก็ถือว่า เป็นวงกว้างเลยนะคะ การสัญจรเนี่ยค่ะรถเล็กไม่สามารถไปได้เลยนะคะแล้วก็ รถยนต์ค่ะอาจจะต้องใช้โฟร์วีลหรือว่ายกสูงนะคะแล้วก็กระบะเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องเสี่ยง ได้บ้างในบางจุดบางช่วงนะคะ เราจะรู้สึกถึงความขรุขระเลยนะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าแบบถนนเนี่ยค่ะมันมีน้ำซ้ออยู่ด้านข้างด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดู ก็การสวนกันนะคะต้องสลับกันไปสลับกันมาคุณผู้ชมเพราะว่าถนนก็เหลือแค่ประมาณสักครึ่งเลนนะที่พอจะไปกันได้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ